ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ ประจำวันที่ สามสิบ นะคะ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันพุธ คนที่เกิดวันพุธวันนี้คุณมีโอกาสได้เจอนะคะ เพื่อนเก่าคนรักเก่ามีคนมาหา มีคนคิดถึง มีคนซื้อของมาฝากนะคะ ซื้อของอร่อย ซื้ออาหารการกินมาให้นะคะ ช่วงนี้นะคะ แต่หลายๆคนช่วงนี้เหนื่อยหนักนะคะ ต้องอดทนกับอะไรหลายๆอย่างนะคะ คุณเป็นคนที่มีความอดทนค่อนข้างสูง เป็นคนที่เข้มแข็ง หลายๆคนเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ ในช่วงนี้ แต่ระวังปัญหาด้านสุขภาพนะคะ มีเกณฑ์ได้ไปพบหมอพบพยาบาลนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ จากทางไกลนะคะ วันนี้มีโชคด้วยนะคะ มีโชคทั้งด้านอาหารการกิน มีโอกาสได้ไปเลี้ยงฉลอง มีโอกาสได้ไปดื่มกับเพื่อนฝูงนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ดวงความรักสำหรับคนโสด คุณมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่คนที่ชอบนะคะ จะมีจะได้เจอคนที่ถูกใจ ดวงความรักสำหรับคนมีคู่ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสได้ไปกินเลี้ยงเลี้ยงฉลองเลี้ยงสังสรรค์ มีโอกาสได้รับของขวัญของฝากนะคะ จากคนที่คุณรักนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ จะได้มาจากเลขท้ายบัตรประชาชนแล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีฟ้านะคะ แล้วก็สีส้มให้โชค เลขหน้าไพ่สองหนึ่งแปดนะคะ ทำบุญเสริมดวงไทยชีวิตโคกระบือ ขอให้รวยๆค่ะ